วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หอรัษฎากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวัง ทรงเปิดนิทรรศการสิริราชพัสตราบรมราชินีนาถ โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สนองพระมหากรุณาธิคุณในการปฏิบัติงานด้านศิลปาชีพ รวมถึงการดูแลการดำเนินงานของพิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำความรู้ด้านผ้าและเครื่องแต่งกาย ตลอดจนพระประสบการณ์การทรงงานในอุตสาหกรรมแฟชั่น มาพัฒนาการดำเนินงานของพิพิธภัณฑ์ผ้า
และเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชน
รวมถึงการจัดนิทรรศการสิริราชพัสตราบรมราชินีนาถ ซึ่งเป็นนิทรรศการแรกที่ทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาและภัณฑารักษ์ ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการสิริราชพัสตราบรมราชินีนาถ ณ ห้องจัดแสดงนิทรรศการหมายเลข หนึ่งถึงสี่ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองปีมหามงคล ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจผ่านฉลองพระองค์ในช่วงเวลาต่างๆทำให้ผู้ชมได้เห็นถึงความงดงามของฉลองพระองค์ที่ส่วนใหญ่ตัดเย็บจากผ้าทอพื้นเมืองของไทย รวมทั้งการออกแบบเครื่องแต่งกายในแต่ละยุคสมัย และเป็นการให้ความรู้แก่ผู้เข้าชม ที่สำคัญคือได้ตระหนักถึงพระวิริยะอุตสาหะของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงอุทิศพระองค์ส่งเสริมงานหัตถกรรมด้านการทอผ้าพื้นเมืองของไทยเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของราษฎร และทรงอนุรักษ์ไว้ให้เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติ โดยจัดแสดงฉลองพระองค์ทั้งแบบไทยและแบบสากล พระมาลาและพระพัชนีด้ามจิ๋วของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงใช้ขณะปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ เนื่องจากทรงเห็นคุณค่าความสวยงามอันมีเอกลักษณ์ของผ้าทอในท้องถิ่นถือเป็นพระราชกุศโลบายในการเผยแพร่และส่งเสริมผ้าทอจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ รวมทั้งวัฒนธรรมด้านการแต่งกายของสตรีไทยให้เป็นที่รู้จักแก่ชาวโลก โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆได้แก่ นิทรรศการผ้าบาติกในพระปิยมหาราช สายสัมพันธ์สยามและชวา จัดแสดงเรื่องราวการเสด็จพระราชดำเนินเยือนชวาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และผ้าบาติกทรงสะสมจากเมืองต่างๆบนเกาะชวา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นผ้าบาติกในราชสำนัก และผ้าบาติกที่ใช้ทั่วไปที่ทรงซื้อและได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนชวาสามครั้ง รวมกว่า สามร้อย ผืน ห้องปฏิบัติการอนุรักษ์ จัดแสดงขั้นตอนการอนุรักษ์และจัดเก็บผ้าและวัตถุ ก่อนทอดพระเนตรวิดีทัศน์เกี่ยวกับห้องคลังและร้านพิพิธภัณฑ์ ซึ่งจัดแสดงจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบพิเศษตามนิทรรศการที่จัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์ผ้า อาทิ ชุดแก้วกาแฟ จาน ชาม หมอน ร่ม และเครื่องประดับ พร้อมจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ อาทิผ้าไหม หมวก กระเป๋า เสื้อ และรองเท้า